มีเรื่องมาเล่าสั้นๆ ก็วันนี้พอดีไปเจอทวิตหนึ่งนะครับของปีเตอร์ชิปเนอะเขาบอกทางอารมณ์นะคร่าวๆนะบอกว่าถ้าไมเคิลเซเลอร์เนี่ยซื้อบิตคอยน์เก็บเนี่ย ดี ซี เอ เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ซื้อทองคำสิทองคำถ้าซื้อทองคำเก็บเนี่ยป่านเนี้ยร่ำรวยไปแล้วคือดีกว่าซื้อบิตคอยน์อีกนะครับก็เลยเอาประเด็นนี้มาพูดคุยกันว่าเฮ้ยทองคำหรือบิตคอยน์กันแน่ดีกว่ากันนะครับในช่วงที่ไมเคิลเซเลอร์เนี่ยเขาซื้อออมนะเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงเบื้องต้นก่อนอย่างนี้เราเริ่มด้วยอะไรที่ง่ายๆก่อนเนาะขอเช็คอัปเดตกันนิดนึงด้วยราคาบิตคอยน์นะครับนี่วันนี้ก็อยู่ประมาณ แปดหมื่น ต้นๆเนอะพี่ แปดหมื่นสองพันหกร้อย แล้วก็ Ethereum หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เนอะคือวันนี้มันก็ร่วงลงมาหน่อยๆอะพี่ผมว่ามันเป็นอาการของแบบซึมๆอ่ะอืมมันซึมๆอ่ะนะครับก็ไม่เป็นไรถือต่อไป ดี ซี เอ ต่อไปนะครับเออแล้วก็ Fear and Greed ก็ยี่สิบเจ็ดก็ยังอยู่ใน Fear อยู่ตลอดอ่ะพี่เอาจริงนะผมคิดว่านะ Fear ก็คงอยู่ไปเรื่อยๆนั่นแหละพี่จนกว่าจะมีสัญญาณดีๆหรือกลับตัวหรืออะไรก็ว่าไปอะนะอ่ะเรามาดูค่านี้กันหน่อยพี่เช่นเดิมนะ Short Term Holder เอส โอ พี อาร์ นะครับ Spend Output Profit Ratio เนอะเราลุ้นกันว่าให้ค่าตรงนี้แตะหนึ่งนี่ใกล้แล้วนะใกล้แตะหนึ่งแล้วนะครับพี่หนึ่งตรงนี้เนอะแล้วเราเชื่อว่าถ้ามันแตะหนึ่งเนี่ยถ้ามันยังเป็นขาขึ้นอยู่นะยังเป็นกระทิงอยู่นะแตะสักพักหนึ่งเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยก็ขึ้นนะเหมือนอันนี้แตะปุ๊บตรงนี้ใช้เวลาประมาณสี่สิบวันแล้วก็ขึ้นอ่าทีนี้มันใกล้หนึ่งแล้วพี่เดี๋ยวเราลองซูมเข้าไปดูหน่อยโหเอาจริงผมก็ให้ว่าเนี่ยตอนนี้มันมันใกล้แล้วพี่ผมที่เราคุยกันเมื่อไลฟ์วันก่อนมั้งใช่ไหม สามสี่ วันเนอะใกล้ถึงแล้วเออผมว่าน่าจะเนี่ยไม่นานหรอกพี่ สามสี่ วันเนี่ยประมาณนี้เนาะใกล้ถึงแล้วแต่ทีนี้เมื่อใกล้เมื่อมันถึงแล้วเนี่ยมันจะอยู่แถวๆเนี้ยไปนานกี่วันอันนี้ไม่รู้เออก็ไม่แน่นะอาจจะสมมุติว่าใกล้ๆถึงก่อนก่อนต้นสงกรานต์ใช่ไหมไม่แน่ว่าสักผ่านไปสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์อาจจะเริ่มกลับตัวก็ได้อันนี้มองในในแง่ดีนะหวังว่ามันจะแบบไม่ลงทะลุไปเลยจนกลายเป็นตลาดหมีนะอันนี้ก็คือสิ่งสิ่งที่เราหวังเนาะเอออ่ะโอเคส่วนสุดท้ายที่อยากจะมาแชร์แล้วกันเป็นเรื่องสนุกสนุกเนาะอันนี้เป็นข้อมูลที่พอดีเราเจอพอดีแล้วเราก็มาอ่านว่าเฮ้ยมันเป็นจริงอย่างที่เขาว่าไหมเขาบอกว่า อ่า MicroStrategy เนาะ เอ็ม เอส ที อาร์ เนี่ย ถือ Bitcoin อยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บี ที ซี ใช่ไหม ก็เป็นการซื้อเฉลี่ยที่ราคา หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบแปด เนาะ เออ ด้วย Bitcoin ราคา แปดหมื่นสองพันห้าร้อย ใกล้กันเลยเนาะ อันนี้จริงๆมันวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาแล้วอะนะ เออ ทีนี้ ตัว เอ็ม เอส ที อาร์ เนี่ย unrealized gain เนี่ย ก็หมายถึงว่าเราถืออยู่เนี่ย ปัจจุบันเนี่ย ด้วย ด้วยราคานี้นะ ถืออยู่ก็ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จริงๆก็ราคาใกล้เคียงกับตอนนี้แหละ เนาะ เขาบอกว่า โอ้โห ใช้เวลาตั้งนาน แล้วก็ถือด้วยเท่านี้ คุณกำไรแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอง แต่ละครั้งที่ Saylor เนี่ย ซื้อ Bitcoin เนี่ย ถ้าเขาซื้อ Gold แทนที่เนี่ย ผลรวมของ total unrealized gain เนี่ย จะเติบโตมากกว่านี้เว้ยพี่ เออ เขาบอกงี้นะ มันจะเติบโตมากกว่านี้ ทีนี้มันก็เลยมีคน ผมก็สงสัยนะ เออ แล้วมันเป็นยังไงวะ สมมุติว่าเอาแต่ละจุดเนี่ย ที่ Michael Saylor เนี่ยซื้อใช่ป่ะ แล้วราคาทองตอนนั้นน่ะ แล้วเงินตอนนั้นเนี่ย มันเท่าไหร่ ใช่ไหม เออ แล้วปรากฏว่าพออ่านคอมเมนต์น่ะ มันมีคนเนี่ย ไปดูทฤษฎีตรงนี้ด้วยนะครับ ตอนแรกอะผมอะคิดว่า เฮ้ย แต่ทองมันก็เพิ่งขึ้นนะ มัน มัน มันจะมากกว่าบิตคอยน์ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วก็ตัว Michael Saylor เองก็มีการสะสมบิตคอยน์มาตั้งแต่ ห้า ปีที่แล้วอะ ราคาก็ต่ำนะอะไรเงี้ย สรุปนะครับ เอาให้ดูอันนี้ คือมีคนเนี่ยทำ Excel เลยว่า Michael Saylor ซื้อตั้งแต่ปีเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ครั้งแรกเนี่ย ทำมาเลย ต้นทุนซื้อเท่าไหร่อะไรไง ไล่เรียงมาพร้อมกับราคาทองคำเนาะ อันนี้เราไปดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง ผลสรุปเลยละกัน ผลสรุปเนี่ย คือตรงนี้ ตรงนี้คือ value ของ บี ที ซี ที่เนี่ย M นี่น่าจะเป็นหน่วยล้านนะ เออ สี่สิบสาม billion แล้วกัน เออ เนี่ย จุดหก สี่สามจุดหก แต่ว่าของทองก็คือ สี่สิบสามจุดสาม เอาง่ายๆว่าใกล้กันเลยนะพี่ เอาจริงๆใกล้กันเลยนะ เห็นไหม ซื้ออะไรก็ได้นะเนี่ย เอาจริง อันนี้พูดถึงตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะ เดือนสิงหาปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ ดี ซี เอ มาเรื่อยๆ เอา เอาสำหรับรายย่อยเนี่ย ถ้าสะสมมา เอาจริงซื้ออะไรก็ได้ เท่า เท่า เท่ากัน เออ เท่าเท่ากัน เออ แต่สำหรับรายใหญ่เนี่ย สำหรับรายใหญ่ของ สำหรับผมนะ สำหรับ Michael Saylor เอง ผมคิดว่าไม่เท่ากัน เพราะอะไรรู้ไหม สำหรับเรา เรา ดี ซี เอ ตัวไหนอ่ะ เป็น เป็นเงินเรา มันเป็นเงินสด มันเป็นเงินที่เราทำงาน พอเงินเดือนออก เราก็เอาไปซื้อใช่ไหม มันเป็นเงินของเราเงินสด แต่บริษัท MicroStrategy เนี่ย เขาระดมทุน ถ้าเขาระดมทุนทอง พี่ว่าเขาจะระดมทุนได้ขนาดนี้ไหม เป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเขาบอกว่า เออ เนี่ย บริษัทเนี้ยฉันจะระดมทุนเก็บทองคำเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะได้เงินระดมทุนมากขนาดนี้ แต่พอบอกว่าเป็นบิตคอยน์อ่ะ เฮ้ย มันดูมีอนาคต มันดูเป็นของใหม่มีอนาคต เพราะฉะนั้นน่ะ มันอารมณ์เหมือนบริษัทสตาร์ทอัพอ่ะ คนก็มาลงหุ้นได้ ปล่อยหุ้นกู้ก็มีคนอยากจะซื้อถูกไหม มีความน่าเชื่อถือแล้วก็ดูมีอนาคต เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเปลี่ยนจากบิตคอยน์ไปเป็นทองคำเนี่ย ไม่มีทางที่เขาจะระดมทุนได้มากเท่ากับที่เป็นบิตคอยน์ในวันนี้ เออ มันจะต่างกันนะ แต่สำหรับเราอ่ะ ในวันนี้ถ้าเรา ดี ซี เอ มาพร้อมๆกับ Michael Saylor เลยอ่ะ ของเราไม่ต่างกันเลย ตอนนี้ทองคำกับบิตคอยน์ไม่ต้องเถียงกันเลย value ที่ได้มาพอๆกันเลยที่ ดี ซี เอ มาตลอด ห้า ปีนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าทองคำมันเพิ่งมาขึ้นปลายปลายต้นปี สองพันยี่สิบสาม ประมาณนี้ประมาณ สอง ปีแล้ว มันเพิ่งมาขึ้น สอง ปี ใช่ไหม มันเป็นช่วงที่ทองคำเป็นแรลลี่อ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เปรียบเทียบกันยากนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดระยะยาวกว่านี้ล่ะ อีกสัก สิบ ปีล่ะ ทองคำเกิดพักฐานนานเป็น สิบ ปีขึ้นมา เหมือนในอดีตอ่ะ ที่เคยเกิดขึ้นพักทีนึงเป็น สิบ ปีอ่ะ แต่ระหว่างนั้น บิตคอยน์มันทยอยขึ้นไง เพราะ เพราะฉะนั้นมันก็พูดยากที่การที่เรามาพูดย้อนกลับไปนะ เอาวันนี้มันเป็นวันที่ทองคำทำผลงานได้ดี ทองคำ bullish นะครับ ก็เอามาข้อมูลมาให้ดูแล้วกัน เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบอันไหน ก็เก็บอันนั้น ชอบสองอันก็แบ่งเงินกันเก็บ ชอบอันไหนมากกว่าก็แบ่งเก็บอันนั้นมากกว่า เช่นชอบ Bitcoin มากกว่าก็อาจจะเป็น เจ็ดสิบ ทองคำสามสิบ ก็ได้ มันได้หมดเลยแล้วแต่เรา management เนอะ แต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันนะพี่ จะมาให้แนะนำว่าเฮ้ยฉันควรเก็บอะไรยังไงอ่ะ คือแต่ละคนไม่เหมือนกันไงพี่ พี่เข้าใจป่ะ บางคนน่ะแนะนำ Bitcoin ไปอ่ะ สู้ พี่ว่าเซียนพระเขาจะเก็บ Bitcoin กับเก็บ เก็บพระอันไหนเขา เขารวยกว่ากัน เซียนพระนะ เซียนพระเก็บพระรวยกว่าถูกป่ะ เพราะเขาสามารถเทรดได้ด้วย เขาสามารถซื้อซื้อขายขาย เพราะเขาเซียนไง ซื้อขายซื้อถูกขายแพงซื้อถูกขาย โอ้โห ยิ่งทวีคูณเข้าไปใหญ่ อะไรอย่างเงี้ย คือแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการ management ต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ผมแนะนำก็คือ ถ้าพี่เริ่มต้นน่ะจากศูนย์เลยไม่มีอะไรเลยอ่ะ ผมอยากให้พี่ลองมีส่วนได้ส่วนเสียกับ Bitcoin ดู ลองแบบสมมุติพี่เก็บ เอ่อ หุ้นอยู่แล้ว สมมุตินะ พี่ ดี ซี เอ หุ้นเจ็ดนางฟ้าอยู่แล้ว หรือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่แล้ว เดือนละหมื่นอยู่แล้ว สมมุตินะ เดือนละหมื่น งั้นพี่ลอง เผื่อไว้ศึกษาพี่ลองแบ่งมาแค่ห้าร้อยสิ จากหมื่นเนี่ยแบ่งห้าร้อยบาทเนี่ย ดี ซี เอ Bitcoin ดูเพื่อให้มี Skin in the game ถูกไหมมีส่วนได้ส่วนเสียกับมันแล้วหลังจากนั้นพี่จะเริ่มค่อยๆศึกษามันนะครับแล้วเราก็ค่อยพอเรามีความรู้ตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นอ่ะไม่แน่นะพี่อาจจะ ทิ้งหุ้นแบบผมก็ได้ผมเคยเล่นหุ้นไทยมาก่อน พอร์ต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผมอ่ะ เป็นหุ้นไทยผมเหลือเงินสดถือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมค่อยๆทยอย ไปซื้อบิตคอยน์ไปมีส่วนได้ส่วนเสียกับมันแล้วหลังจากนั้น มันเอนไปทางบิตคอยน์จนสุดท้ายผมเลิกเล่นหุ้นไปเลยเว้ยพี่ก็อาจจะเกิดขึ้นอย่างผมก็ได้ใครจะไปรู้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะในการเก็บออมบิตคอยน์นะครับวันนี้ พูดประมาณนี้แหละไม่ได้มีอะไรพิเศษเนาะ